ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพ่อค้าออนไลน์คนนี้ ตอนนี้คือ
ตอน
การทดสอบคือผ่าน
สอบผ่านไหมคะ สอบ
เจเจให้
แล้วเนาะ
ผ่านไหม
กี่คะแนน
ตอน
อาเจ
เจเจให้กี่
นี้
เจ
ในสายตาเรา
คะแนน
คือหมายว่าสอบผ่านแล้วตอนนี้แบบผ่านฉลุยเพราะว่าคือหมายว่าพี่การอ่ะเขาแอบเก็บการบ้านคือเหมือนว่าหลังๆอ่ะเขาฟังเราไลฟ์เยอะแล้วก็มีโอกาสได้แบบไลฟ์กับแบบน้องๆน้องๆที่เป็นแบบพันธมิตรของเราแล้วเขาก็ฟังเขาเก็บคำพูดแล้วเขาจดจำแล้วเขาสามารถมาทำได้
เออ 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 เออ
ตอนนี้เก่งเลยค่ะผ่านเลยค่ะ
พี่การครับในฐานะวีเจไมค์ที่เขาแบบดุเขาแบบว่าเขาเคยผ่านการนี้มาเขา
ครับ ครับ
train เราแบบยังไงบ้าง เราได้วิชาอะไรจากเขาบ้าง
ก็ได้เยอะครับเขาก็สอนเรื่องจังหวะการพูดแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดผมไม่ได้เป็นพ่อค้าไลฟ์แบบจริงจังนะผมมาทำแบบว่าผมมาทำแบบมาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แต่เป็นหน้าใหม่ไงพี่
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบว่าเห็นสองคนเลยเนาะแบบว่าชวนกันไลฟ์ขายของตลอด
เอาจริงๆเรากดดันมาด้วยหลายคนมาพอสงกรานต์กับมายมาแล้วยอดมันต้องพุ่ง
เออ
ไม่เราไม่ได้คำนึงถึงยอดมากเราเน้นแบบว่ามาแล้วแบบคนดูเขาเข้ามาแล้วสนุกเขามาคอมเมนต์มี interaction แล้วแบบ enjoy ไปกับไลฟ์ของเรามากกว่าครับยอดก็ถือว่าเป็นเรื่องของยอดเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเป็นหลักอยู่แล้วใช่
เออ
อืม
ครับ
แล้ววันนี้คุณไมค์เหมือนผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เปิดตัวแรงงานเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือยอดแตกแล้ววันนี้มาที่นี่อีกเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า จริงๆ วันนี้เรามีไลฟ์ทั้งผลิตภัณฑ์ของเราจะมีเป็นตัวโซชาของพี่สงกรานต์แล้วก็บีมายของไม้รวมถึงแบบอีกหลายๆแบรนด์เลยค่ะที่เป็นพันธมิตรกันเนี่ยค่ะวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาไลฟ์เต็มที่ก็หลายๆคนก็อยากให้ทุกคนมาติดตามแล้วมาช่วยแบบอุดหนุนกันเพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่ไมค์บอกว่าคอนเซปต์ของช่องไมค์เนี่ยไมค์จะพยายามเลือกของที่ดีแล้วของที่อย่างที่เราทำและที่เป็นแบรนด์ของเราก็คือเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วของที่เรานำมาไลฟ์ในการหยิบจับทุกครั้งอะค่ะไมค์ก็อยากจะเลือกแบบ
อ่า
ผลิตภัณฑ์ที่ดีให้ทุกคนเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของทั้งคู่
ครับ
ผลิตทันใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละวันที่ขายก็คือยอดปังหมดเลยไหนจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีของมาแจกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มสิทธิให้กับลูกค้าที่มารับชมในไลฟ์
ใช่ก็ของเหมือนเราทำไว้เป็นกิมมิกนึกออกไหมครับเวลามาจะได้
เออ
enjoy ไปกับเราแล้วก็พยายามหาของที่มันเป็นกระแสที่คนเขาชอบคนเขาหากันเงี้ยแล้วก็มาแจกในช่องด้วยเพื่อให้มันแบบ
อืม
สนุกอะครับแต่วันนี้เรามาต้องมาเรียกว่าวันนี้เรามาไลฟ์เพื่อ
เออ
ไลฟ์เอาสังคมด้วยกันวันนี้เพราะว่า
<laughs> หนูอยากมีหนูอยากมีการอย่างนี้บ้างเอา
อะไร
เพราะว่า
ค่ะ
สังคม
วันนี้เรามาเพื่อจะช่วยพวกผู้ประกอบการ SME หลายๆท่านเพราะว่าวันนี้
อ่า ก็คือสนับสนุน
ใช่เพราะว่าเราเคยอยู่ SME มาเราเข้าใจว่านึกออกไหมทุกคนแบบมี product ที่ดีหมดแล้วมี product ที่แบบถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาขาดเลยคือเรื่องของการตลาดวันนี้เราจะมาช่วยในเรื่องการตลาดผลักดันของที่มันดีๆเนี่ยให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็นเพราะว่าไลฟ์แบบมันครอบคลุมทั้งประเทศไม่จำเป็นต้องขายอยู่ในที่ที่เดียวอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ถ้าเราก็จะทำให้เต็มที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ของที่
ค่ะ
SME ที่มันดีๆเพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบและได้ทดลองมันครับ
เออ
ค่ะ
พี่ส่งพอได้ไลฟ์แล้วรู้สึกชอบกับการไลฟ์ TikTok ด้วยอะไรอย่าง
เห็นไหมพู
<laughs>
เงี้ยใช่ไหม
ดเก่งมากเลยไหมคะ
เออเนี่ย
เออเออเออ
ตอนเนี้ย ดู
เชื่อไม
เออ
สิ
ค์พูดแล้วว่าไม่มีจังหวะให้ไมค์พูดเลย
ไม่มีแล้ว
เออพี่ส่งรู้ไหมว่าตัวเองแบบว่าดูตั้งแต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความรักครั้งใหม่อะไรเงี้ยมันดูแบบว่าเราดูเป็นแบบ
อืมอืม
ดูเขาเรียกว่าดูหล่อขึ้นหนึ่งแล้วก็แบบว่ามีการพูดเก่งขึ้นมีการแบบว่า
สดใสขึ้
เอ
น
อ
ไม่รู้เหมือนกันนะเวลา
แบวขึ้น
เออ
พอตามจริงกับผมอะเป็นคนกลัวกล้องกลัวพูดกลัวพูดกับคนเยอะๆนะแต่ว่าแบบพอไลฟ์ปุ๊บเหมือนมีองค์มาลง
เออจริง
เออ
<laughs> ก็เลยพูดไปได้เรื่อยๆก็
อืม
ต้องไม่ได้เก่งขนาดนะครับก็ได้น้องคอย
เออ
support คอยแบบส่งให้อะไรด้วยไงใช่
เออหรือว่าความรักมันนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้
เขาเป็น
ก็ดีดีก็ดีดี
หมายว่าไงล่ะเป็นเขาเราเป็นคนที่แบบ
เออ
ครับ
เปลี่ยนแปลงเขาไปในทางที่ดี
ใช่
คือหมายว่ามายอาจจะแบบเป็นคนที่เหมือนมาทำให้พี่การอาจจะไม่เคยเขาคือคงอาจจะแบบวัยของพี่การที่ด้วยการงาน
มากขึ้น
อืม
ของเขาที่มันยากมากที่เขาจะมาแบบได้ไลฟ์หรือมีโอกาสมาไลฟ์มาลองขายของเงี้ยค่ะแต่มายเป็นคนที่เหมือนเราเป็นคนพูดอยู่แล้วพูดเรื่อยๆอยู่หน้ากล้องแล้วเราชอบไลฟ์เราชอบพูดคุยอะค่ะอาจจะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มาทำให้พี่เขาได้มีโอกาสลองแต่สุดท้ายเขาเป็นคนชอบและสนุกเองนะมายเชื่อว่าแบบเหมือนเราเป็นผู้เปิดทางเนอะแต่ว่าสุดท้ายเขารู้สึกสนุกและ
เออ เออ อืม อืม ครับ
enjoy ไปกับมันเองก็
ตอนนี้ก็คือพี่สงกรานต์
ดูสงกรานต์ลุ้น
ดีใจค่ะ
ก็คือ
กับคำตอบไมค์เนอะ
อะไรนะครับ
หนู
ดูเราลุ้นกับคำตอบไมค์เนอะ
<laughs> ไม่
เออ
เออ
ครับโอเค
เอาอย่าง
ตอนนี้ก็เลิกเขิน
ครับ
คลิปแล้ว
กล้องแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เลิกเขินกล้องแล้วใช่ไหมครับเพราะมันดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
เลิกเขิน
หมายถึงกล้อง
เขินพี่สงกล้อง
กล้องไลฟ์
อ๋อ
เอง
กล้อง
เลิก
กล้อง
อะเองอะ
เขินกล้องไง
ยังคะ
เออ
ก็ยังมีบ้างครับแต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากแต่ก่อนคือแบบถ้าให้พูดหน้าจอนี่ม้วนเลย
เขายังเขิน
ก็คือไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวนี้ก็ไปได้ละใช่โอเคเลย
เอาอย่างคลิปล่าสุด
ครับ
ค่ะ
ที่เล่นใน TikTok ที่
ลาบูบูเหรอคะ
เป็นยังไงบ้างหลายคนวีดตาม
ทุกคน หนูอ่ะขอหนูขอแกคือทุกคนจะคิดว่าต้องเป็นมายเป็นคนคิดคอนเทนต์แน่เออเลงพี่การเป็นคนคิด
เออ เอาอีกแล้ว
และ ตอนแรกพี่การจะให้มายตัดชุดลาบูบูเลยด้วยซ้ำแต่มันแพงมากสุดท้ายก็เลยโอเคพี่เดี๋ยวหนูกดมาจากแอป200กว่าบาทชุดมาสคอตกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะมาถ่ายกันพี่
เออ อืม
หามาเล่นสนุกใช่ฮะ
การเป็นคนคิด story ค่ะ
แรงบันดาลใจมันมาจากไหนทำไมเราถึงอยากให้เป็น story นี้
ไม่มั้ยมันก็สนุกดีคือแบบว่าเราทำคอนเทนต์อ่ะเราก็ต้องพยายามหามุมใหม่ๆมาเล่นตลอดเพราะว่าถ้ามันแบบเดิมตลอดเงี้ยคนก็อาจจะเบื่อก็ได้เราก็ต้องพยายามทำให้แบบช่องของเรามันแบบ
ค่ะ
สนุกมีอะไรที่มันใหม่ๆให้เขาได้ติดตามอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามอีกเยอะไหมคะ
challenge ที่คนรอเราเต้นอะ
ก็พยายามแต่ตอนนี้มัน
พยายามค่ะ
ไลฟ์อย่างเดียวเลยตอนนี้มันก็ใช้เวลาเยอะมากคือทุกคนอาจจะคิดว่าเออมานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าจริงๆมันแบบเหนื่อยมากจริงๆผมเป็นคน
อืม
อืม
ที่แบบฟิตมากนะแข็งแรงมากออกกำลังกายทุกวันออกกำลังกาย2-3ชั่วโมงยังไม่เหนื่อยเท่าไลฟ์เลยพูดจริง
เออ
ค่ะ
ๆเหนื่อยมากคือแบบพอไลฟ์เสร็จนะครับมันดึกไงเพราะคนดูส่วนมากเขาจะตอนกลาง
อืม
กลางคืน
คืนไง แล้วพอดึกเสร็จคือนอนไม่หลับเลยเหมือนแบบนึกออกไหมเวลาเราเหนื่อย
ทำไมอ่ะมัน
ทำไงเหมือนสมองมันใช้
จัดๆอะ
อ๋อ
เวลาเหนื่อยจัดๆอะสมองมัน
ตลอด
เออสมองทำงานตลอด
แล่นแล้วมัน ใช่มันนอนไม่หลับเลยคือแบบกว่าจะหลับอีกทีก็ตี 2อะไรเงี้ยใช่
อืม
เพราะอย่างหลายคนลุ้นว่าหลังสติกเกอร์อุ๊บอะตกลงมันคืออะไร
ออกคลิปคลิปคลิป
อ๋อไม่มี
มันคือตามที่ทุกคนพาดหัวทำไมคือจุ๊บ
นะ งั้นต้องออกเวอร์ชั่นแบบมีสติกเกอร์นะหลังคลิปต่อไปโอเค
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงแบบเพื่อหลายคนยังไม่เห็นภาพ
ทำให้ดูนะ
เออเออ
เอ
ตกลงมันจุ๊บจริงหรือว่ามันแค่ติ๊กเกอร์
เออ
ไม่มีอะไรครับก็ขำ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 ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
อ่ะต้องถามไมค์มันมีอะไรไหมพอเราเข้าไปมันมีไหมหลังติ๊กเกอร์จุ๊บมันคืออะไร
ไม่หรอคะ ตอบไงดีอะ
เออเออก็จุ๊บแหละเหรออุ๊ย
ค่ะนิดๆหน่อยๆลอง test ลิปสติกว่ามันไม่ต
อ๋อิ
ดสีไม่ติด
ว่า
tie-in เลย tie-in เลย
ไหนอินเลย
ว่ามันติดทนนานหรือเปล่า
มันติดทนนะคะ ทานข้าวไม่หลุดทานส้มตำไม่หลุด
<laughs> ขายของเลย
แล้วก็แบบเป็นสีที่เปลี่ยนจุบจุบไม่หลุด
เออ
แสดงว่าถ้า
ค่ะ
แล้วไม่ติดด้วยนะไม่ติดแก้ม
เอาเหรอโอ้ยผู้บริโภคไม่เชื่อเลยอยากเห็น
ไม่ติดจริงๆ ไม่ติดจริง
เออ
ภาพนั้นออกมา
เออแสดงว่าถ้ามันขายได้ขายดีคือสติกเกอร์อุ๊บจะไม่มีแล้ว
นะ
ๆอะ
เออ
เจ้าของพูดหน่อยเจ้าของ
อะ
อ่า
ได้ค่ะ ถ้าทุกคนช่วยกันอุดหนุนนะคะ คนละหนึ่งนะ
มาดีใจไหมว่าที่พี่การเขาคิดคอนเทนต์เองหมดเพราะเมื่อก่อนฝ่ายเขาจะถ่าย TikTok ได้เขาไม่ยอมแต่ทุกวันนี้เขายอม
ใช่เขาหมายว่ามันสนุกมากเลยนะคะ คือเรามันต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยคือพอมันเป็นการตอบรับที่พอเราลงคลิปไปแล้วหลายๆคนมาคอมเมนต์พอเราได้อ่านแล้วได้มีการโต้ตอบแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนยิ่งทำให้เรามีแรงในการแบบ
อืม อืม
ครับ
ทำคลิปต่อไปอยากทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูแล้วเหมือนคนดูก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในเมื่อไม่พูดถึงเรื่องคอมเมนต์แล้วบางคนก็จะมีเข้ามาชื่นชม
อืม
ทางด้านบวกและ
เกี่ยวกับคู่เรา
ค่ะ
ด้านลบ
แต่พอ
อืม
สองฝั่ง
ในด้านลบอย่างเงี้ยเราจัดการยังไงบ้างเพราะว่ายังมีเข้ามา
อ่ะ ใช่ไม
ให้สำหรับคู่ในการไลฟ์ของเราอยู่อ่ะ
่เชื่อว่าเอาจริงทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านเนอะสำหรับมายคือในคอมเมนต์ที่เยอะมากๆแต่ในเยอะอะคือเป็นในทางบวกมันอาจจะมีบางหนึ่งหรือสองคอมเมนต์ที่เป็นทางลบสำหรับมายคือบางทีไม่อ่านนะแล้วมายก็
เออ เออ
ไม่รู้สึกว่ามายไม่ได้เก็บเอาส่วนเนี้ยมาทำให้เรารู้สึกแย่หรืออะไรคืออ่านแล้วก็เข้าใจแล้วถ้าอะไรที่เหมือนเป็นสิ่งที่เขาตักเตือนแล้วมันทำให้เรามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาดีขึ้นมายก็พร้อมที่จะยินดีรับฟังค่ะแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นลบที่คิดว่าจะมากระทบอย่างเงี้ยมายก็ค่อนข้างข้ามไปมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมแล้วตัวพี่สงกรานต์เองอะครับจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่า
ท้อมะ
อืม
มันมีเสียงแตกที่สนับสนุนกับไม่สนับสนุนนะครับ
อืม
อ๋อก็ไม่ครับก็สำหรับคนที่สนับสนุนก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไรก็ขอบคุณเช่นกันเพราะว่ามันเหมือนการทำงานอะถ้าเราฟังแต่คอมเมนต์ที่ดีเราก็จะไม่ได้พัฒนาเลย
อืม ค่ะ
อืม
มันต้องได้รับสิ่งอะไรที่มัน real มั่งที่มันเป็นคอมเมนต์มั่งเพื่อเอามาใช้ในการพัฒนาคือ โอเคครับผมค่อนข้างจะโอเคกับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วใช่ครับ
ครับแต่พี่ทั้งคู่ไม่ได้มีหัวร้อนหรือแบบมี่คิดอยากจะแบบเก็บหลักฐานไว้อะไรอย่างนี้ไหม
ไมๆๆ
มีแต่น้อยใจแบบว่าเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักฐานไม่มีนะคะหนูไม
อ๋อ อืม่
เลยเลยค่ะอืม
ให้กำลังใจน้องยังไงครับพี่สงกรานต์
โอ้ไม่ต้องห่วงครับคนนี้เขาแข็งแรงอยู่แล้วครับ
ไม่ค่อย ค่ะ
แต่ยืนยันว่าถ้าลิฟต์ยอดถึงเป้าก็คือจะมีมากกว่าจุ๊บ
เปิดติ๊กเกอร์
ก็คือสติกเกอร์เดี๋ยวไม่มีแล้วค่ะ
เออ
โอเคปะโอเคปะโอเค
ดูสงกรานต์สงกรานต์ชอบ